ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะวันนี้ผมมาทำการเฉลยนะครับ ENG MECH ในตอนที่ 41 นะครับ เดินทางกันมาไกลแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า small marble เนี่ยก็คือ project ด้วยความเร็ว 3 เมตรต่อวินะครับในทิศทาง 15 องศานะครับ จากแกน y นะครับ ด้วยระนาบที่ smooth นะครับโอเคเขาให้เราใช้สมการ การดลโมเมนตัมนะครับ เพื่อที่จะคำนวณหาความเร็ว v นะครับในหลังจาก 2 วินาทีนะครับ ขั้นแรกนะครับเรามาวิเคราะห์อะไรต่างๆกันก่อนนะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็มาเริ่มทำนะครับ ข้อนี้นะครับ เราก็มาวิเคราะห์ก่อน แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตเขียนแกนอ้างอิงก่อนนะครับ ผมลืมเขียนแกนอ้างอิงก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเขียนแกนอ้างอิงสักครู่นะครับ เอาใหม่นะครับ แกน x จะเป็นแกนนี้นะครับ แกน x แกน y ชี้ตั้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แกน y โอเค มันก็ค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับ ชึบ ส่วนแกน z มันก็จะชี้อย่างนี้นะครับ ชึบ ตั้งฉากทั้งคู่ตั้งฉากกันทั้ง 3 อันนะครับ แกน z อย่างนี้ โอเค ขั้นแรกที่ดูนะครับ เรามาวิเคราะห์แต่ละอย่างก่อนนะครับ mg เนี่ยเป็นแรงดึงลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราแตกเหมือนพื้นเอียงปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแตกมุมให้นะครับ โอเค สมมุติเรามีวัตถุอย่างนี้นะครับ เรามีวัตถุ อย่างลบแป๊บนึงนะครับ เรามีวัตถุเป็นทรงกลมนะครับหรือเป็นวงกลมก็ได้วางอย่างนี้นะครับ คำถามก็คือถ้าเรามองเป็น2มิติเนี่ย อันเนี้ย10องศานะครับ อันนี้10องศานะครับ เราก็แตกปกตินะ อันนี้แตกวงเป็น mg นะครับ อันนี้เป็น mg นะครับ อันนี้ถามว่าจะรู้ได้ไงไหนใช้ cos ไหนใช้ sin นะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือการที่เราทำอย่างนี้นะครับ ชึบเราลากเส้นลงมาจากตรง mg ลงมานะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยต้องมีมุมภายในรวมกันให้ได้เท่าไหร่180ใช่ไหมครับ ตรงนี้กินไปแล้ว90นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็กินไปแล้ว ตรงนี้กินไปแล้ว100นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องกินไปแล้ว80องศานะครับ ตรงนี้มันตั้งฉากกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม10องศานะครับ เพราะฉะนั้นมุมที่ ลงมาตรงนี้เนี่ยเฉียงลงมาเนี่ยก็คือมุมของ cos 10นะครับ เพราะว่ามันชิดมุม cos 10อันนี้ sin 10นะครับ อันนี้เป็นแรง N นะครับ สาเหตุที่มันไม่มีแรงในแกน z นะครับ เพราะว่าวัตถุเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ในแนวแกน z เลยนะครับ จากที่เราสังเกตนะครับ ผมเริ่มจากสมการ impulse and momentum นะครับ ก็คือ จริงๆ มันไม่ต้องเขียนให้สวยหรูแบบนี้ก็ได้จริงๆเราเขียนสมการนี้ได้ตอนที่เราเรียนม.ปลายเราจะไปนั่นว่าเขียนอย่างนี้นะ sigma f คูณ t เท่ากับ mv ลบ mu นะครับนี่เขียนอย่างนี้ไปเลยนะครับ จริงไม่ต้องเขียนอะไรที่ผมเขียนแต่ว่าในเทคอ่ะเขาบอกให้เขียนอย่างนี้ ผมไปอ้างในเทคมาเขาบอกว่า use linear impulse momentum เขาสั่งมาให้ใช้อย่างนี้ผมก็ต้องเขียนอย่างนี้นะครับแต่จริงๆถ้าเราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้แบบ fix มากหรือว่าเราไม่ได้ทำการบ้านส่งเราอะไรเนี้ยเราก็เขียนอย่างนี้ก็ได้ sigma f คูณ t นะครับเท่ากับ mv นะครับลบ mu พึงระวังนะครับ เพราะว่าสมการนี้เป็นสมการของเวกเตอร์เวลาแทนต้องแทนทิศทางด้วยนะครับ โอเค ผมก็มาเริ่มทำนะครับ แรงที่มันเกิดแรงแกนเดียวเนี่ยก็คือแรงแกน x ทิศทางชี้ตามแกนอ้างอิงก็เป็น mg sin 10 องศานะครับ integrate ตั้งแต่ t คือ 0 ถึง 2 นะครับเรียบร้อยแกน i เท่ากับ mvf นะครับ vf คือผมยังไม่รู้นะครับ ลบกับ mvi vi ของเราเนี่ยมันมีทิศยังไงก็เอาจากที่เราเห็นนะครับ vi ของเราเนี่ยเราแตกความเร็วเนี่ยก็แตกได้นี้เป็น sin 15 แต่เป็นลบเพราะว่ามันตรงข้ามแกนอ้างอิงที่เราตั้งนะครับ ส่วนอันนี้ก็แตกเป็น cos 15 นะครับ j ทิศตามแกนอ้างอิงแกน y นะครับ ทีนี้เห็นนะครับว่า m มันตัดกันทั้งสมการ เพราะว่า m มันมีทั้ง 3 พจน์นะครับก็ตัด m ทิ้งนะครับ integrate เขียนผิดนะครับ ต้องเป็น dt นะครับชึบเขียนไม่ครบนะครับเอาใหม่ชึบอย่างนี้ โอเค ก็ dt ก็คือ integrate t 2ลบ0ได้ 2 นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ integrate dt 2ถึง0ก็คือ integrate dt ได้ t นะแทนขอบเขต2ถึง0ก็เป็น2ลบ0ได้ 2 นะครับ 2g sin 10 องศา i นะครับ เท่ากับ vf บวกด้วย3 sin 15 นะครับ อันนี้มีเครื่องหมายลบเอากระจายเข้าไปนะครับ เราต้องพึงระวังเครื่องหมายด้วยนะครับ บวกเจอลบได้ลบนะครับ ก็ทีนี้ก็จัดรูปพีชคณิตนะครับ ก็จัดรูปได้ว่า vf เนี่ยเท่ากับ 2.64 i บวก 2.9 j นะครับ โจทย์ถามอะไรนะครับ โจทย์ถาม find the magnitude magnitude เนี่ยแปลว่าขนาดนะครับ เพราะฉะนั้นพอได้ทิศทางที่เป็นเวกเตอร์เนี่ยเราก็เอามารวมแบบรวมแรงนะครับ เอ้ยรวมกับขนาดรวมกับกำลังสองรวมกับพีทาโกรัสนะครับ ก็ได้ 3.92 เมตรต่อวิก็ตอบข้อนี้นะครับผม ก็ถ้าหากใครมีข้อสงสัยข้อนี้ติดต่อช่องทาง IG @ นะครับ bank นะครับ _tharnut ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ